สวัสดีครับ วันนี้เรามาจะมาทำวิธีการรับสายอัตโนมัติเมื่อแนบหูนะครับ ขั้นตอนที่แรกขั้นตอนที่หนึ่งครับ ไปที่การตั้งค่าครับของเครื่องครับ แล้วก็เลื่อนลงมาครับ ไปที่เครื่องมืออำนวยความสะดวกครับ ที่เป็นรูปคนสมองเครื่องกลครับ เครื่องมืออำนวยความสะดวกครับ แล้วก็ไปที่ท่าทางและการเคลื่อนไหวครับ การรับสายโดยอัตโนมัติเมื่อแนบหูครับ ก็คือมันจะรับอัตโนมัติเมื่อเราหยิบโทรศัพท์ขึ้นแนบที่หูนะครับ เราก็เปิดฟังก์ชันตัวนี้ขึ้นมาครับ อันนี้ก็เสร็จสิ้นนะครับ ก็คือเมื่อมีคนโทรเข้ามาปุ๊บ เราหยิบโทรศัพท์แนบหูปั๊บมันก็จะรับให้ทันทีครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ